สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งหมากแรดิชที่ปลูกไว้เด้อจ้าเด้อ ได้กินอยู่เด้อค่ะ เบิ่ง เห็นบ่กำลังเป็นหัวนี่ ใช่ นี่ ต้นนี้มันหนาโพด แต่ต้องได้เอาออก เพราะซั้นมันบ่เป็นหัวนี่ อันนี้กำลังแตกคือกันเห็นบ่ ได้กินอยู่นะ พี่หัวซุมนี้มันนั่นห่างมันแล้วมันหัวใหญ่แหม พี่ โอ้ นี่ แดงแดงฉ่ำๆ นี่เบิ่ง ดกให้เบิ่ง นี่ นี่ยังหัวน้อยเดะนี่ เอาไปกินกับลาบเป็ดแซ่บ นี่เป็นหัวเบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นหัวแล้ว ได้กินอยู่ได้กินอยู่ไปหามาซื้อมาปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวแต่เด้อเพียโอ้ นี่หัวใหญ่หัวใหญ่ ชิบนี่ หมากแรดิช สีแดง นี่พันธุ์มัน ซื้อมาแต่เยอรมันพู้น แต่ว่าบ้านเราบ่รู้ว่ามันนั่น อยู่ไสมีขายดอกว่า เดี๋ยวสิเอาพันธุ์มันไว้อยู่ให้มันเป็นดอก แต่ซุมนี้สิได้หย่อนออกนี่ บ่ซั้นหัวมันสิน้อย ซุมนี้มันสิเป็นพันธุ์สี สีแดงขาวๆนี่ เด้อจ้ะเด้อ ได้กินอยู่เด้อค่ะ